ข้อผิดพลาดของก้าวไกล โทษสวโทษทุกคนยกเว้นตนเอง
อ้าวนี่
งานการเมืองหาใช่เด็กอยากได้ของเล่น ไม่รู้สึกผิดไม่คิดแก้ไข
ก็อ้างอิงจากนิด้าโพลที่ว่านี้นี่แหละซึ่งก็ประมาณ 70% เป็นความผิดพลาดของก้าวไกล
พิธาจะถือหุ้นสื่อทำไม เอาเสียงประชาชนมาเสี่ยง จะเป็นแคนดิเดตทำไมไม่ระวังตัว อดีตก็มีให้เห็น
แล้วด่าคนอื่นทุกวันเอ้ยไอ้นี่ไม่ให้ตรวจสอบไม่ให้ใครตรวจสอบเลยพอตัวเองโดนตรวจสอบมั่งไปด่าเขาขู่จะฟ้องเขามั่งล่ะรังเกียจนักงานนิติสงครามไปฟ้องเขาใหม่อะเรื่องหุ้นสื่อกฎหมายบอกห้ามถือก่อนวันที่มึงจะมาสมัครสสเนี่ยแล้วถามว่ามึงจะถือหาเหี้ยอะไรเพราะที่สุดแล้วมึงก็ไปโอนให้คนอื่นได้ไงแปลว่ามันโอนได้แล้วทำไมก่อนหน้านี้เสือกไม่โอนล่ะพอเขาจะไปยื่นศาลตรวจสอบโอ้ยแหมไวปานกามนิตหนุ่มกามนิตบ้านมึงอะพูดอย่างหนึ่งทำอีกอย่างหนึ่งมางานศพพ่อทันครึ่งไม่ทันครึ่งมาตรา112ยกเลิกครึ่งแก้ไขครึ่ง
นี่ฟังความเห็นจากน้องเขานะฮะ เขาก็พูดอย่างที่ผมบอกอะ่ะ คุณชนะใช่เพราะคุณคะแนนสูงสุดแต่ว่าคุณยังไม่ได้ฉันทามติคุณถึงต้องไป ชวนคนอื่นแต่คุณชวนไปแล้วก็ด่าไปอันนี้ก็เรื่องคุณนะเขาอาจจะชอบก็ได้เนี่ยอย่างที่บอกไงประชาธิปัตย์ด่าเขาก็บอกเขาก็จะสนับสนุนน่ะก็มีไงตบจูบตบจูบเนี่ย แต่อย่าลืมนะฮะหลายคนบอกว่าเนี่ย รัฐธรรมนูญวางยาไม่รู้ผมว่าคนหนึ่ง ที่ลงคะแนนประชามติให้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ผ่านฮะ ด่าผมได้ ไม่ผิด เพราะตอนนั้นประชามติรัฐธรรมนูญเท่าไหร่16 ล้าน อันนี้ได้มากี่ล้านเองอะ ก็ต้องแก้ให้ได้สิงั้นผมไม่โทษรัฐธรรมนูญ